หากคิดกันเล่นๆนะคะว่าวันหนึ่งโลกกลับตาลปัตรค่ะบรรยากาศนะคะกลับไปเหมือนในยุค 500,000 กว่าปีก่อนนะคะเราจะมีชีวิตอยู่ได้หรือไม่ตอนนี้มีนิทรรศการหนึ่งที่น่าสนใจมากๆคือนิทรรศการหินเหล็กไฟที่มิวเซียมสยามนะคะทำให้เราเรียนรู้วิธีการใช้ชีวิตแล้วก็เอาตัวรอดของบรรพบุรุษนะคะช่วงที่แล้วเรายกตัวอย่างนะคะว่าเป็นแบบอินเทอร์เน็ต ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่มีสัญญาณโทรศัพท์แต่มีเหตุการณ์หนึ่งที่เวลาไฟดับ
ค่ะ อือฮึ
นะคะเอาตัวใกล้ๆตัวอย่างอาร์ตเวลาไฟดับที่บ้านก็จะเริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบายใจและกังวลไปเรื่อยๆนะคะถามอาจารย์ชวลิตเร็วๆนี้เพิ่งมี
อือฮึ อือฮึ
ใช่ที่สมุย
เหตุการณ์ไฟดับใช่ค่ะ ถ้าเป็นคนสมัยก่อนคงไม่รู้สึกอะไรหรือคนที่อยู่ในที่ที่ ไม่เคยมีไฟมาก่อนก็เป็นเรื่องปกติแต่พอเราอยู่กับ
ใช่ครับคงเป็นเรื่องปกติ
ไฟฟ้ามานานพอวันหนึ่งดับก็เคยเป็นโกลาหลขึ้นมาได้เลย
ใช่ครับ
เป็นเพราะอะไรคะอาจารย์
ผมว่าเราเคยชินกับความสะดวกสบายณปัจจุบันนะครับว่า
ค่ะ
กดเดินปุ๊บไปกดปุ๊บไฟขึ้นปั๊บ ชินจนเป็นเรื่องปกติของชีวิตประจำวันพอวันหนึ่งไม่มีไฟเกิดขึ้นเอาละทำยังไงดี
ค่ะ
จะทำยังไงดีจะหาอะไรดีไม่ได้เตรียมพร้อมอะไรไว้เลยเทียนไขก็ไม่ได้เตรียมไว้
อืม ค่ะ
อย่างเงี้ยผมมองว่ามันอยู่ที่ความเคยชินอย่างที่อาจารย์พูดแต่แรกครับอาจารย์ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
อาจารย์เคยมีเหตุการณ์นี้ไหมคะไฟดับแล้วกลัว
อืม เคยค่ะก็ ขณะเราคิดว่าเราพยายามที่จะเรียนรู้แล้วก็เตรียมพร้อมแล้วอะนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าสมมติเราอาจจะไปเที่ยวไหนตามเกาะเราอาจจะเคยเจอนะคะรีสอร์ทพักที่นั่นที่นี่ก็บอกว่าเขาจะตัดไฟตอน4
อืม
ทุ่มเอาละความวิตก
ค่ะ
อืม
กังวลเกิดแล้ว
อืมอืม
จะตัดน้ำตอน1 ทุ่มเอาละเราจะต้องรีบคือ
ค่ะ
คือเราปฏิบัติภารกิจได้แต่ก็จะมีความรู้สึกว่าความกังวลว่าถ้าไม่มีจะเป็นยังไงเพราะเราอาจจะเอามาเปรียบเทียบกับความเคยชินที่เราอยู่บ้าน
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
ความสะดวกสบายของเราร้อนก็เดินไปเปิดแอร์ใช่ไหมคะต้องการไฟเราก็เดินไปเปิดสวิตช์นะคะเราต้องการจะติดต่อใครเราก็เปิดคอมพิวเตอร์ได้แต่เมื่อไหร่จริงๆแล้วชีวิตเราดำเนินปกตินะคะ ปัจจัยสี่เราอยู่ครบแต่เพียงแต่ว่ามนุษย์เนี่ยเคยชินกับสิ่งที่เทคโนโลยีต่างๆเนี่ยให้กับเรามากๆแล้วก็อาจจะลืมในบางมุมนะคะที่คิดถึงรากฐานจริงๆของการดำเนินชีวิตของคนนะคะว่าเป็นอย่างไร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ความจริงแล้วธรรมชาติเป็นเรื่องปกติแต่สิ่งที่มนุษย์สร้างสรรค์ขึ้นอาจจะเป็นสิ่งที่พิเศษขึ้นมา
ถูกต้องค่ะ ถูกต้องค่ะ
นอกเหนือจากที่ธรรมชาติให้นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ช่วงที่แล้วเราคุยว่ามนุษย์มีสัญชาตญาณหนึ่งคือสัญชาตญาณของการเอาตัวรอดนะคะฉะนั้นเราก็จะเห็น
ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าเทคโนโลยีสมัยก่อนซึ่งไม่ได้หมายถึงเทคโนโลยีที่ใช้ไฟฟ้า
ครับ
อือฮึ
แต่หมายถึงเทคโนโลยีที่สามารถจะใช้หินใช้เหล็กใช้ไฟนะคะในการ
ครับ
ค่ะ
ทำให้มนุษย์อยู่รอดได้แต่ไม่ใช่แค่เรื่องของการเอาตัวรอด
อืม
มนุษย์มีศิลปะ
ใช่ใช่ครับ
มาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์นะคะอาจารย์คะมีหลักฐาน
ใช่ครับ
ถูกค่ะ
โอ้หลักฐานเยอะแยะเลยครับในการมนุษย์ในหัวใจมีศิลปะในการ
ให้เห็น ใช่
อ่า
รังสรรค์สร้างสรรค์
ใช่ค่ะค่ะ
ยกอย่างง่ายๆภาพเขียนสีครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งมีเยอะแยะบ้านเรามีเป็นร้อยๆแห่ง
อืม
นะครับภาพเขียนสีพวกนี้เขาก็จะวาดรูปชีวิตประจำวัน
อือฮึ
นะครับความเป็นอยู่ของเขาว่าในการ สัตว์มีอะไรบ้างนะครับพฤติกรรมเขา
อือฮึ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างนะครับใช้อาวุธในการล่าสัตว์ยังไงบ้าง
ค่ะ
ค่ะ
นะครับซึ่งยกตัวอย่างเช่นเนี่ยที่เขาจันงามที่นครราชสีมานะครับตรงเขื่อนลำตะคอง
ค่ะ
นะครับเขาได้มีภาพเขียนสีวาดรูปสุนัข นะครับแสดงว่ามนุษย์มีการเลี้ยงสุนัขตั้งแต่ประมาณ 2-3 พันปีแล้ว
ค่ะ
อืม
อะไรเงี้ยนอกจากนั้นยังมีเรื่องของลูกปัด ใช่ไหมครับที่
ค่ะ
สร้างสีสันต่างๆออกมามีการสลับลวดลายร้อยหรือ
อืม
หลวงขุดค้นหลายๆแหล่งนะครับในทางโบราณคดีเช่นที่โป่งมะนาวครับ
ค่ะ
ผู้ชายใส่ตุ้มหูสีแก้วสีเขียวใส่ตุ้มหู
อืม
หินอ่อนสีขาว
ค่ะ
กำไลเต็มแขนเลยกำไลข้อเท้าใส่แหวนตรงเท้าแสดงว่าคนปัจจุบันบอกอุฮิตทันสมัยมากระเบิดหู
อ่า
ใส่กำไลก็
เขาใส่มาตั้งนานแล้ว
เขาใส่ไปเป็นพันๆปีแล้วครับ
คือความสวยความงามไม่ได้แยกเพศ
ใช่ครับ
มนุษย์มีความงามอยู่เหมือนกัน
อืม
ใช่
ถูก
นะคะเพียงแต่ว่าพอเวลาผ่านไปเราเอาความงามไปตัดสินว่าถ้างามแบบนี้มีเครื่องประดับต้องเป็นเพศหญิงเท่านั้นแต่จริงๆไม่ใช่นะมนุษย์ในอดีตได้ทำให้เราเห็นแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่า ครับ ผู้ชายนี่บางคนนี่โอ้เครื่องประดับเยอะเหมือนกันครับใส่
เยอะกว่าอืม
อืม
กำไลอะไรอย่างเงี้ยนะครับเยอะ
ค่ะบางทีแสดงถึงอำนาจด้วยนะคะ
สถานภาพทางสังคมครับมีอันนี้ชัดเจนนะครับตรงนี้
อืม ค่ะ
อืมค่ะ
ตอนนี้ค่ะเราพูดถึงกิจกรรมนะคะที่เกิดขึ้นกิจกรรม
ค่ะ
Night at the Museum จบไปแล้ว 3 วันแต่ว่ายังมีนิทรรศการนะคะถามย้อนกลับไปที่
ค่ะ จบไปแล้วค่ะ ค่ะ
Night at the Museum ดีกว่าว่า
ค่ะ
วันงานเนี่ยค่ะมีกิจกรรมให้เด็กๆได้ทดลองอะไรบ้าง
ค่ะ ค่ะ งาน Night at the Museum ของปีนี้นะคะในธีมหินเหล็กไฟเนี่ยเราจัดกันตั้งแต่วันที่
ค่ะ
14 15 16 ธันวาคมนะคะเรามีการเปิดพิพิธภัณฑ์ถาวรของเราเนี่ยนะคะให้รับชมได้ตั้งแต่ช่วง
ค่ะ
4 โมงเย็นจนถึง 4 ทุ่มเลยนะคะเป็นการเปิดนิทรรศการ
ค่ะ
แล้วก็ museum ในช่วงกลางคืนนะคะเพื่อให้คนเข้าไปชมแล้วเราก็มีกิจกรรมต่างๆนะคะไฮไลท์ของเราก็จะมีการจำลองของถ้ำนางอุสานะคะความสูงเท่ากับตึก2ชั้นนะคะให้ในลักษณะของการไปถ่ายรูปเป็นแลนด์มาร์คของงาน
ค่ะ ค่ะ ค่ะอาจารย์คะและอย่างที่เห็นนี่
ค่ะ
เหมือนกับว่ากำลัง
นี่แหละค่ะเราก็จะมีกิจกรรมต่างๆนะคะไม่ว่าเป็นการจำลองการจุดไฟนะคะ
อืม
ค่ะ
การขุดซากฟอสซิลต่างๆนะคะการเขียนสีนะคะการร้อยลูกปัดนะคะแล้วก็การขุดพบวัตถุโบราณต่างๆนะคะในบริเวณมิวเซียมสยามของเรานะคะ
ค่ะ ค่ะ โอ้นี่ได้ลงมือเขียนจริงๆ
ทำเองจริงๆค่ะเพราะว่าจุดมุ่งหมายของพิพิธภัณฑ์สถาบันพิพิธภัณฑ์การเรียนรู้แห่งชาติเนี่ยเราต้องการให้คนเข้าไปมีปฏิสัมพันธ์นะคะกับเรื่องราวต่างๆเพราะเราเชื่อว่าการเรียนรู้ที่ดีที่สุดนะคะคือการเข้าไปสัมผัสทีนี้เราไม่สามารถจะย้อนกลับไป
ค่ะ
500,000 ปีได้ทางที่เราทำได้คือเราจำลองความเหมือนจริงให้มากที่สุดนะคะเพื่อให้เขาเรียนรู้ว่าคนสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้ชีวิตอยู่กันอย่างไรนะคะแล้วเขามีกิจกรรมใดๆบ้างนะคะเรามีการหุงหาอาหารแบบโบราณจริงๆด้วยนะคะมีการเผามันอะไรก็บอกทานกัน
อืม ค่ะ
อ่าใช่ใช่
ได้จริงๆนะคะ
เห็นแบบว่า enjoy
Enjoy ค่ะสนุกเด็กๆก็สนุกนะคะแล้วก็ผู้ปกครองที่พา
ค่ะ
ใช่
กันไป ก็สนุกสนานกันไป
ตรงนี้ผมเสริมใจนิดนึงผมก็รู้สึก
ค่ะ
ชื่นชมทางมิวเซียมสยามที่จัดงานดีๆอย่างนี้
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ผมไปบรรยายวันนั้นนะครับ
ค่ะ
เห็นผู้ปกครองพาลูกๆมานั่งสนามหญ้าแล้วนั่งฟังผม
ค่ะ
ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่ดีมากที่ผู้ปกครองพาเด็กๆไปเข้าพิพิธภัณฑ์ซึ่งปัจจุบันเขาก็จะห่างเหินมากกับพิพิธภัณฑ์ตรงนี้ต้อง
ค่ะ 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 ค่ะ
อืม
ชื่นชมทางมิวเซียมสยาม
ด้วยความยินดีเลยค่ะแล้วก็คงจะเป็น
ครับ
จุดมุ่งหมายของทางมิวเซียมสยามที่เราจะดำเนินการกิจกรรมนี้เพื่อสังคมต่อไปนะคะ
ครับ
ค่ะ
ในเรื่องของเราต้องการให้เด็กนะคะและเยาวชนแล้วก็ผู้คนทั่วไปนะคะไม่ว่าจะเป็นคนโตแล้วในสังคมนะคะอาจจะมีบางมุมที่
อืม
เราอาจจะเรียนรู้ได้นอกจากตำรานอกจากห้อง่เรียน
ใช
ครับ
ใช่ค่ะ
นะคะ และเราก็พยายามที่จะใช้เทคโนโลยีใหม่ๆอย่างครั้งนี้เนี่ยเราก็จะมี video mapping นะคะแล้วก็เป็น
ค่ะ
3D animation นะคะ
เหมือนที่เปิดช่วงนี้ให้ดูนะคะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็ทำเหมือนการเล่านิทานแล้วก็มีการปฏิสัมพันธ์กับใน 3D นั้นนะคะเพื่อนำเสนอให้กับผู้ชมได้รับชมกันเราต้องการจะดึง
ค่ะ
ความรู้ต่างๆนะคะที่มันมีอยู่มากมายต่างๆในสังคมไทยของเราอะนะคะเพื่อให้เด็กได้มีการเรียนรู้
ค่ะ
ครับ
นะคะแล้วก็เป็นการเรียนรู้แบบไม่เบื่อ
ค่ะ
คือได้ความรู้ด้วยเลินด้วยแล้วก็เพลินด้วย
อืม
ใส่ทุกกิจกรรมอะค่ะ
ถูกค่ะ
อะไรที่สามารถคิดได้ใส่ไปหมดเลยทำได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ
<laughs> ทำได้หมดค่ะ ค่ะ
ถามอาจารย์ชวลิตบ้างนะคะอาจารย์คะ
ครับ
สมมติว่าวันนี้เนี่ยอาร์ตตั้งใจแล้วอยากจะเรียนรู้
ครับ
วิธีการใช้ชีวิต ที่จะเอาตัวรอดให้ได้นะคะ
ครับ
ควรจะเริ่มต้นฝึกฝนตัวเองเรียนรู้อะไรบ้าง
อย่างแรกเลยครับมีสติก่อนนะครับสำคัญที่สุดเลยครับถ้าเราตั้งสติแล้วก็ไม่ตื่นตระหนกกับสิ่งที่จะเป็นไปในวันพรุ่งนี้
ค่ะ
ซึ่งคงรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่มีข่าวเยอะแยะถ้าเรามีสติ
ค่ะ
อันดับแรกเราเฮ้ยเกิดขึ้นปุ๊บไฟดับทำอะไรดีหาไม้ขีด มีไฟฉายไฟแช็กเตรียมตัวไว้เตรียมอาหารไว้
ค่ะ
ผมว่าสำคัญที่สุดคือสตินี่แหละครับเราจะต้องมีสติแล้วก็ค่อยๆ
อืม
เรียนรู้แล้วปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ตรงนั้น
อืม
นะครับตรงนี้สำคัญที่สุดเลยครับตรงนี้
อันดับหนึ่งคือสติ
สติใช่ครับ
สิ่งอื่นๆก็เรียนรู้ฝึกฝนไป
เดี๋ยวจะเรียนรู้แล้ว ครับยังไงถ้าสมมติถ้าเราสามคนอยู่ด้วยกันเราต้องหาเอาตัวรอดให้ได้นี่เป็นเรื่องของสัญชาตญาณที่เราจะต้องจัดการกับมันตรงนั้น
ค่ะแต่ทำอะไรไม่เป็นดูนะคะฝากด้วยแล้วกันฝากดูแลด้วยทำอะไรไม่เป็นเลย ค่ะก็เป็นสิ่งที่เราสามารถเรียนรู้กันได้โดยเฉพาะผู้ใหญ่นะคะเพราะว่าเด็กๆเนี่ย
ค่ะ
เขาเปิดโลกทัศน์อยู่แล้วเขาสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ตลอดเวลาแต่พอเราเป็นผู้ใหญ่มันมีอะไรบางอย่างที่มันเหมือนปิดกั้น
ค่ะ อือฮึ
การเรียนรู้ของเรานะคะ
อืม
ค่ะ
เราอาจจะคิดไปเองว่าโอ๊ยแก่แล้วเรียนไม่ทันหรอกอะไรนะฝึกไม่ได้หรอกแต่ว่ามีบทพิสูจน์
อืม อืม
จากหลายๆคนที่เป็นตัวอย่างให้เรานะคะว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้ได้อย่างไม่สิ้นสุดแล้วก็เริ่มต้น
ค่ะ
มี
ไม่สายเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
สำหรับนิทรรศการนี้ค่ะนิทรรศการหินเหล็กไฟนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แม้ว่าใน at the Museum จะจบไปแล้วแต่ว่าตัวนิทรรศการ
ค่ะ
ยังมีอยู่จนถึงวันที่เท่าไหร่คะ
จนถึงวันที่ 31 มกรานะคะเรามีการจำลองเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นอาวุธเครื่องมือเครื่องใช้นะคะในยุคก่อนประวัติศาสตร์นี้นะคะที่เราจัดแสดงในช่วง
ค่ะ
Night at the Museum เนี่ยเอาไว้ที่ห้องนิทรรศการนะคะตึกอาคารเล่าเรื่องของเรานะคะก็สามารถจะเข้าชมกันได้ค่ะทุกวันนะคะจนถึงวันที่ 31 มกราคม
ชมได้ทุกวันเลย
ชมได้ทุกวันค่ะมิวเซียมเปิดทุกวันปิดวันจันทร์วันเดียวค่ะ
อ๋อก็คือ
ตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึง 6 โมงเย็นแต่ถ้าเป็นงานไนท์ก็คงจะต้องรอของประจำปีหน้านะคะที่เราจะเปิดตอนกลางคืนให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ
ค่ะ ถ้าอยากเห็นความสวยงามตอนกลางคืนพร้อมความรู้ก็ต้องรอปีหน้านะคะแต่ว่าถ้าอยากเรียนรู้นะคะวิถีชีวิตของมนุษย์ก่อนประวัติศาสตร์นะคะไปได้ทุกวันยกเว้นวันจันทร์นะคะโดยเฉพาะช่วงนี้มีนิทรรศการหินเหล็กไฟค่ะวันนี้ขอขอบคุณแขกรับเชิญทั้งสองท่านขอบคุณค่ะ
ต้องรอปีหน้าแล้วค่ะ <laughs> ไปได้ทุกวัน ค่ะสวัสดีค่ะ
นี่คือทั้งหมดของรายการศิลป์สโมสรค่ะผู้ชมท่านใดมีคำแนะนำหรืออยากให้เรานำเสนอเรื่องราวของคุณหรือของชุมชนติดต่อได้ที่เบอร์ 027902625-7 หรือที่ artclub@thaipbs.or.th ค่ะหรือสมัครสมาชิกกับเราผ่านทาง Facebook พิมพ์ Art วรรค Club วรรคไทย PBS วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ